สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายทองเด้อจ้า หัวล้านเขียวว่างคือเก่านั่นล่ะจ้า พากินพาเที่ยว กินแหน่เที่ยวแหน่เล็กๆน้อยๆจ้าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ มื้อนี้แดด แดดคักคัก เป็นตาสิบ่มีฝนจักเม็ดพู้นล่ะ ทาง ทางแดดว่าซั้นเถาะ อือ แต่ว่าก็บ่แน่นอนดอก มื้อแลงวานนี้แตกตุ้มต้ามตุ้มต้ามมา เป็นคือฝนสิเบิดนี่แหม จ้า เป็นคือเบิด เป็นคือฝนสิเบิด อั่น เป็น อั่น โอโยโอโยมาตกจากมาก็เซาจั่งซี้นะ เป็นคือฝนสิเบิด สังเกตเบิ่งแดด อั่น หม้อง อั่น ยาย หม้องนั่งยายน่ะ อั่น หว่างสองสามมื้อหั้น หม้องนี้บ่ทันมีแดด เพราะว่าตะเว็นมันขึ้น อั่น ตะเว็นมันขึ้นซื่อนี้ จั่งว่ายายได้เอาผ้ามาขังหม้อง บาดนี้ตะเว็นเอียงมาหั้นนิดหนึ่ง ฮะ มัน มันก็กันยาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กันยาแล้ว ตุลา เดือนตุลาเราเกี่ยวข้าวดอเดะ เนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวข้าวดอ แต่เก่าเกี่ยวข้าวดอ บัดนี้เดือนกันยานี่เป็นเดือนที่ เป็นเดือนที่ยายเคย อั่น เคยเตรียมดิน เตรียมดินสำหรับกล้าพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นผักกาดกะจ้อน บ่ว่าสิเป็น อั่น กะหล่ำปลี กะหล่ำดอกบรอกโคลีอิหยังต่างต่าง ยายสิเตรียมแล้วจ้าพี่น้อง ก่นโพน ลางเทื่อก่นโพนไว้จ้าพี่น้อง ก่นโพนไว้ ดำนาแล้วก็ไปตีเอาปั๊ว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 แล้วก็กล้าจั่งซี้นะจ้าพี่น้อง แต่ถ้าเราบ่มีโพนเราก็ เราก็หาดินมาใส่ตีกระบะเอาพี่น้อง ตีกระบะแล้วก็เอาดินใส่แล้วก็ แล้วก็กล้าจ้าพี่น้อง โอ้ย ยายทองจักแม่นเฮ็ดเป็นหลายแต่กี้ บัดนี้ อั่น แรงบ่มีเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าสิเฮ็ดเล่นอยู่ เฮ็ดน้อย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  เอาเจาะแจ๊ะไว้ท่า อั่น ไว้ท่าเบิ่ง ไว้ท่า อั่น อั่น กินก็บ่กินเท่าใดดอกจ้าพี่น้อง อั่น ช่วงหว่างแล้งหั้นยายก็ปลูกอยู่ ปลูกแล้วก็ ก็บ่เห็นกินเท่าใดก็ อือ ก็เฒ่าถิ้มซื่อซื่อก็มีลางลางอย่างจ้าพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้นั่น มันเป็น อั่น ปลายฝนต้นหนาวเนาะจ้าเนาะ คันหนาวหนาวมานี่มันสิปลูกมันสิงามงาม ปลูกอิหยังก็ปลูกง่าย เพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะจ้าเนาะ อันนี้ดีดี โอ้ย เว้ามาก็คิดฮอดเก่าหลังพี่น้อง คิดฮอดแต่คราวปลูกเนาะ อั่น อยากได้เงิน อยากได้เงินเราก็ต้องปลูกผักเอาพู้นเดะ อือ คันมีผักแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ว่าตั้งแต่สิเอาของมาขาย ย่างเข้าบ้านก็เอาเงินให้ <laughs> เอาเงิน เอา เอาเงินให้แล้ว เอ้า คันว่าสิเอาผักก็เอาผักมาให้แหน่ อือ ซาวบาทห้าสิบบาท หรือบางคนก็ว่า เออ บักแตงแหน่ บักถั่วแหน่ อยู่กลางบ้านก็ได้เงินขนาดยาม ยามมื้อแลงพู้นล่ะ ยามเข้าบ้านพู้น จั่ง จั่งเก็บมาให้เขาเจ้าจั่งซี้นะพี่น้อง ดีดี จั่งว่ายายก็เป็น เป็นบ้าปลูกก็ว่า แต่ว่าก็มันก็ได้เงินเนาะจ้าเนาะ พี่น้องเนาะ เพราะว่ายายก็ อั่น เฮ็ดแนวอื่นบ่เป็นดอก อืม สิไปกรุงเทพค้าขายคือเพิ่นก็ ก็ไปบ่เป็นจ้าพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ไปกรุงเทพร่ำรวยมา ได้ซื้อไร่ซื้อนาพู้นเดะ พี่น้อง บ่ธรรมดา แต่ว่ายาย ยายไปบ่เป็น ก็สิไปบ่เป็นน่ะบ่ อือ เกิดมาบ่เห็นไสเห็น อั่น เลี้ยงแต่ควาย สิไปไสก็ห่วงแต่ควายพี่น้องเอ้ย จักแม่นห่วงคักห่วงแหน่ ห่วงควาย โอ๊ย ตาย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  เป็นตาอยากหัวก็ปานนี้ยายก็ดาย จ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเว้า อั่น อิหยังดอก เว้าสู่ฟัง <laughs> แต่ว่าจักหน่อยก็สิไปเฮ็ดเวียกคือเก่าหั้นล่ะพี่น้อง ถ้าให้ อั่น มานั่งอยู่นี่ก็ฟังเสียงลูกเอิ้นนั่นล่ะ มาเด้อยาย มาเด้อ คันงานมาแล้วก็ คันมีงานเขาก็เอิ้นโลด คันบ่มีงานก็นอนเล่นอยู่นี่ล่ะ ต่องแหล่งต่องแหล่งต่องแหล่ง คันมดบ่ บ่กัด คันยุงบ่เจาะ คันฝนบ่รำก็อยู่นี่ล่ะจ้า จ้าพี่น้อง <laughs> สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแรงเด้อซุผู้ซุคน เออ โชคดี สวัสดีจ้า <laughs>